ออกแล้วจ้ะพี่น้องสะเดาฝรั่ง พี่หารเก็บให้แน่ Tu peux ramasser chérie, s'il te plaît. บ่แม่นล่อใส่ผัวเด้อพี่น้องผัวสูงเมียเตี้ยผัวเก็บให้เด้อเดี๋ยวสิว่ายายนี่ใส่แต่ผัวบ่แม่นเด้อพี่น้อง แม่นี่แหละว่าข่อยเตี้ยเนาะจำเป็นละแล้วสูงไหมออกแล้วพี่น้องยอดอัวอัวเลยสะเดาฝรั่ง มีฮอดดอก มาพร้อมกันเลย Feuille de frêne c'est ça chérie? พี่หานจัดให้นะพี่หานนะ ดีนะข่อยบ่ได้แบกกันนั่นมานำแล้วสูงอยู่พี่น้องถ้ามาผู้เดียวต้องเอาไม้เสามาต่อยกำลังสิออกพี่น้องกำลังงามเลย เดี๋ยวมื้ออื่น จะไปเอาซีนเด้อมาจำจูบพี่ไม้ออกแล้วเพิ่นละตีสะเดาบ้านเฮาออกแล้วพุ่นน่ะจ่ายนี่มิตาสะเดาเด้พี่น้องนี่จ่ายนี่ แม่นเบิดเลยจ่ายสะเดานี่จ่ายสะเดา เห็นบ่ได้ถึงบ่ล่ะพ่อเออกองลงมา คุณสาเมียนให้แล้วพี่น้องเก็บให้แล้วปาดปนขึ้นเนาะเดี๋ยวข่อยไปลวกมือแรงนี่แหละโอ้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 ยเออเอามาหลายๆพ่อกำลังแสบเลยอ่อนๆเลยพี่น้องมึงมึงมึงอ่อนๆเฮ้ยนี่แม่มึงพี่น้องพงพี่น้องอ่อนๆนัวอัวๆเลยนี่เฮ้ยเดี๋ยวพ่อเก็บบอลในยอดอัวๆคักคักสะเดาฝรั่งพี่น้องสะเดาฝรั่งสะเดาแล้วก็กำลังงามพี่น้องกำลังงามป๊าดยอดอัวๆนั่นเนาะโอ้ยสะอ่อนแสบๆขมอำลำพอดีเลยพี่น้อง เป็นยาระบายสุดยอดเลยนี่ ยาระบาย เดี๋ยวข่อยเก็บก่อนข่อยอยากเก็บข่อยต้องถือกล่องเนาะนี่พ่อเก็บน้ำแน่แล้วพี่น้อง อยากเก็บ <laughs> แล้วกองมาข่อยเก็บมาพ่อข่อยถือให้ พอดีเลยเนี่ยพี่น้องจังน้อยก็เต็มเลยมันกำลังปงข่อยมาจอบงวนนั้นบ่มีพุ่นนะคนก็มาย่างแตกสวดสวดเด็กน้อยก็มาเก็บดอกไม้หลายคัก เขาก็สิว่ายายนี่เฮ็ดหยังอะเนาะข่อยถ่ายรูปจะท่วงพุ่นน่ะใจนี่แม่นเบิดอันนี้หญ้าสิงโตเด้อพี่น้องหญ้าสิงโตเต็มอยู่นี่เห็นบ่สีขาวงามงามเดี๋ยวบ่ใช่ดิได้หลายไป ได้หลายไป โอ้มีแต่หน่อยหย่องงามๆพี่น้องนี่เอาอีกจักหน้อยพ่อพ่ออำเภอ
Faut me mettre un.
โอเคพี่น้อง ได้มาแล้วพี่น้อง เอาฮอดเม็ดมา เม็ดมันนี่ข่อยสิมาหว่านไว้สวนพี่น้อง จั่งข่อยบ่ได้ไปเก็บไกล <laughs> เกิดแล้วก็คือสิตัด ตัด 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 ตัดแล้วก็มันป่งใหม่เนาะ ได้กินเบิดปีเบิดชาติเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเฮาตัดเนาะ นี่จ้า สะเดาฝรั่ง ขมอำลำดีดี แต่แซ่บบ่หมู่เจ้าว่า น่าอร่อยเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าว่าบ่ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮง ปลอดโรค ปลอดภัย ร่ำรวย ทุกผู้ทุกคน หวัดดีจ้า